ฟ้าครับอ่า ใช่ไหมครับเนี่ยอ่าครับอ่าฝากก่อนฝาก แต่ก็ยังมีข้อความมาบอกอีกว่านะฮะ อย่าตกใจครับอย่าตกใจ อ่า เขาบอกว่า ขอโทษสำหรับทุกอย่างนะครับแล้วก็เริ่มต้นกันใหม่อ่าก็บอกประมาณเขาแบบเขาก็ขอโทษนะครับที่พูดทำร้ายความรู้สึกพี่ฟ้านะฮะแล้วเขายังฝากเพลงนี้มาให้พี่ฟ้าอีกครับ ต่อให้โลกหยุดหมุน สักเท่าไรเธอก็ยังสดใสอ่อนหวานเหมือนเคย แม้ว่าใครจะสวยเท่าไหร่รู้ไหม ว่าฉันเฉยเฉย ก็เพราะว่าเธอน่ารัก ขึ้นทุกวันและไม่อาจเปลี่ยนใจฉันที่มีให้เธอได้เลยฉันก็คงต้องบอกฉันรักเธอ เหมือนเคยอ่า และจุดประสงค์ในวันนี้นะครับ อ่านอ่านข้อความตรงนี้แล้วรู้ไหมครับใครส่งมา รู้เลยฮะอ๋อรู้อ่า Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่าเป่าแล้วเป่าแล้วเดี๋ยวเทียนจะละลายหมดแล้วครับพี่ <laughs> ครับยังไงก็ มีความสุขมากๆครับพี่ครับอ่าขอบคุณมากครับ